สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนดู นินจาโกมังกรผงาดนะครับสำหรับนินจาโกมังกรผงาดซีซั่นสองของไทยเนี่ย Netflix ยังไม่ได้ลงนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับ ถ้าเรามาดูนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยว่ามันมีหรือไม่มีนะ
สารแน่
โทษขอโทษนะเลโก้ถ้าลิขสิทธิ์มาก็ผม stop ไปแล้วเลโก้อย่าอย่าพึ่ง นี่นะครับ ถ้าเราดูตรงตอนเนี่ยจะไม่ ไม่มีนะครับ ไม่มี ซีซั่นสองถ้าซีซั่นสองมันจะเป็นตอนที่หนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ หรือดูอีกวิธีหนึ่งดูตรงนี้อ่ะ ดู นี่ ตอนและข้อมูลนะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยก็พบว่ายังไม่มีการอัปเดตอะไรต่างๆเลยนะครับ ถ้ามีซีซั่นสองมันจะบอกว่าซีซั่นสองออกแล้วนะครับ นี่นะครับ น่าเสียดายที่ดูไม่ได้นะ นั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดูนินจาโกมังกรผงาดซีซั่นสองกันเลยนะครับสำหรับใครมี Netflix นะครับสำหรับในคอมเนี่ยทำง่ายนะผมว่า แต่ในโทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยว ผมจะทำคลิปแยกอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีคอมเนี่ยมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วน Netflix ที่ผมใช้เนี่ยแท้แน่นอนนะครับ ผมไม่ได้ไป ลัดไม่ได้ไปแฮ็กอะไรต่างๆนะครับ ผมซื้อด้วยตัวเอง มาทุกคนพอถึงหน้านี้นะครับ สมมุติว่าทุกคนสมัครแล้วหรือว่ามี Netflix อยู่แล้วเนี่ย กดไปที่จัดการโปรไฟล์ใช่ไหมครับ แล้วก็ กดไปที่จัดการโปรไฟล์ใหม่นะ โทษทีเมื่อกี้ กด ไปที่บัญชีที่เราอยากจะเปลี่ยนนะครับ กดไปเลยนะครับ เราก็ กดไปที่ภาษานะครับ ภาษาเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เลื่อนลงเลย กดบันทึก อ่า จากนั้นนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องแก้เหมือนเดิมแล้ว เรากดดูนะครับ ต้นหรือดูนะ แล้วก็กดเลือกบัญชีเดิมนี่นะครับ เราก็จะได้เห็นว่า Watch Season สอง now นะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเป็นตัวอย่าง ที่สองนะ
แต่
โอ้เลโก้อย่าพึ่งนะ ซีซั่นแรก นี่นะครับ นี่เราจะสังเกตว่ามันจะมีให้เลื่อนกลับนะครับ นี่ซีซั่นสอง นี่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบ เลยสำหรับ part แรกของมังกรผงาดซีซั่นสองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดเดียวพอนะ ได้จริงไหม อ่าโอเคพอแล้ว <laughs> เพราะว่าตัวลิขสิทธิ์เหมือนกันครับ นี่นะฮะ เอาเป็นเป็นภาพไปก่อนนะฮะ เรายังไม่มีศัพท์ไทยนะครับ ถ้ามีศัพท์ไทยนี่เราก็จะ พอรู้เรื่องว่ามันพูดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พากย์ไทยก็ยังไม่ได้ลงนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะ ผมต้องใช้คำนี้จริงๆนะ เออผมว่าจะต้องรอเลโก้ลงเนี่ย แต่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ลงนะครับ กำลังตัดต่ออยู่หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ ผมไม่เปิด <laughs> ไม่เปิดให้หมดแล้วกัน เพราะว่ากลัว กลัวคนที่ยังไม่ดูเนี่ย เป็นการสปอยนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็เออข่าวดีเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากดูเนี่ย นินจาโกเก่าๆก็ดูได้นะครับ เป็นซีซั่นแรกนะครับ นี่ซีซั่นหนึ่ง Secret of Forbidden Spinjitzu แล้วก็ The Eastland แล้วก็ Sea Bound นะ เอาแล้วตอนนั้น อ๋อ รู้สึกว่า C อ่า ใช่มันรวมกับซีซั่นนี่นี่ อันนี้เนี่ย ก็ได้ดูนะ แต่ว่าจะเป็นภาคภาษาอังกฤษเนี่ยแหละ น่าเสียดายอีกแล้ว <laughs> น่าเสียดาย อ่า ถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษเนี่ย ก็เนี่ย เต็มเลยนะ ถ้าใครอยากดูเนี่ย ของซีซั่นเก่าๆนะครับ ของ Master of Spinjitzu นะครับ มีเต็มเลยอันนี้ ซีซั่นหนึ่งถึงสิบเลย รู้แต่รู้สึกซีซั่นศูนย์เนี่ยไม่มีนะครับ ซีซั่นพอตเนี่ย อ่า ถ้าใครอยากดูนะ นี่แหละ สอนตามผม แล้วก็ถ้าอยากเปลี่ยนกลับก็เปลี่ยนง่ายก็เหมือนเดิมครับ เลือกไปที่ภาษาไทยแค่นั้นแหละ อ่า ถ้าถ้ายังนึกไม่ออกเดี๋ยวผมทำตัวอย่างอีกก็ได้นะครับ มาพอถึงหน้านี้นะครับ เราก็เลือกโปรไฟล์ที่เรา เปลี่ยนไปนะครับ นี่เราก็เลือกไปที่ภาษาไทยเหมือนเดิม แล้วก็เซฟ อืม แล้วก็เสร็จ แต่พอเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ นินจาโกมังกรผงาดก็เป็นซีซั่นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาไทยนะ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ต่อใครหลายคนก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่รับชมผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ